สุดยอดครับพี่น้อง มาคือเก่าครับ สวัสดีครับมื้อนี้พรานโป๊ย สายล่าครับ ว่าสิพา พี่น้องย่างเมืองริมคลองครับว่าหาบ่ได้พ้อปลานิลแต่เมืองแล้วปลานิลคงสิบ่ขึ้นครับบ่แม่นบ่มีแดดครับ ก็ ส่วนมากปลาดุกก็สิขึ้นแล้วก็ปลาโดครับมันหาวน้ำ ก็สิลองเบิ่งครับ แต่มื้อเช้านี้เห็นวี่แววแล้วครับน้องปลาดุกใหญ่เติบอยู่พี่น้อง จัดไปว่าสิมาหรือบ่มาติดตามเลยครับจัดไป ครับผมแม่พี่น้องครับ วันนี้พรานโป๊ย สายล่าก็เห็นปลาชะโดแล้วปลาดุกขึ้นแถวนี้ครับพี่น้อง บริเวณนี้แหละปลาชะโดกับปลาดุกครับ รอลุ้นกับพรานโป๊ยได้มาก่อนพี่น้อง เงียบเลยเรือแล่นเมื่อกี้เงียบเลยพี่น้องแล้วว่าสิยิงอีกพี่น้อง โอ้ยบ่ได้ถ่ายคลิปไว้เมื่อกี้ ไปตามลงครับพี่น้อง บรรยากาศริมคลองครับพี่น้อง ครับนี่แหละ ของสวนครับจัดไป นี่ครับสวนแม่น้ำจับของหลังสวนครับเป็นคลองแม่น้ำเจ้าพระยาไหลมาครับ คลองใหญ่ๆครับพี่น้อง บ่แม่นปลาเลี้ยงนะพี่น้องเอ้ยเมืองแบบดีๆครับ ผมเฮ็ดงาน สวนครับพี่น้องนี่บ้านเฒ่าแก่ครับ เขาสร้างไว้ดูแลสวนกล้วยครับ ครับนี่ก็อันนี้ที่จอดเรือครับ เดี๋ยวมันโปรดสิซ้อมเมืองสักพักหนึงครับพี่น้องว่า จักสิ ดนไปไหนครับจัดไปพี่น้อง พี่น้องครับพรานโป๊ยเห็นขึ้นมาแล้วแล้ว ปลานี่มันคุ้นๆครับพี่น้องมันหากินเหยื่อครับจัดไปพรานโป๊ยยิงมึงพี่น้อง นั่งประมาณจัก5 นาทีคงสิได้ยิงครับพี่น้องจัดไป พี่น้องครับ เสือกตึงนะพี่น้อง ดึงนะดึงนะพี่น้องดึงนะ เสือกตึงนะพี่น้อง แล้วพรานโป๊ยสิตั้งกล้องเราสิชูให้พี่น้องมึงนะครับจัดไปครับ ไปเบิ่งกับพี่น้องใกล้ๆเนาะ พรานโป๊ยสิซูมเข้าไปใกล้ครับพี่น้อง ให้ FC มือใกล้พี่น้อง คือบ่พี่น้อง กล่องมุนหน้ามุนหลังกล่อง ครับ พี่น้องใกล้ๆครับ นี่แหละครับพี่น้อง ปลาดุกตัวใหญ่ครับพี่น้องจัดไป ปลาดุกพี่น้องประมาณโลนึงนะพี่น้องอู้หมานแฮงบัดนี้ ที่ตากระพลเปิดสายหลายไว้เลยครับเลยตั้งกล้องมุมอีกฉากนึงครับพี่น้อง ตามไป ไปครับ พามึงไกลๆพี่น้อง หมานอยู่พี่น้องครับ มื้อนี้ สุดยอด ใหญ่บ่พี่น้อง พี่น้อง ประมาณโลนึงครับ มันเป็นปลาดุกหยังบ่ ปลาดุกอุ้ยบ่พี่น้อง อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาครับพี่น้อง จัดไป มื้อนี้หมานครับ นึกว่าสิบ่ได้ สิเลิกงานแล้วพี่น้อง เลาะยิงไปชั่วโมงหนึ่งเพิ่งเวียนเอาจนได้พี่น้อง ขึ้นๆ ลงๆ ขึ้นๆ ลงๆ กับปลาโดครับพี่น้อง จัดไป ยิงถึงหัวพี่น้อง นี่ครับ บาดแผลครับพี่น้อง ลูกปืนทะลุแล้วพี่น้อง ลูกกระสุนทะลุครับ จัดให้ FC ได้เบิ่งครับ สุดยอด จัดไป น้องครับ คลิปนี้ก็คงสิจบเพียงแค่นี้พี่น้อง จัดไป หมาน สุดยอด